เดี๋ยวครับวันนี้แบบดีเวิร์ดพีแกแล้วก็ อัปเดตใหม่ ตบมือ อะละอัปเดตนี้บอกเลยว่าโคตรจะดีทุกคนมีอะไรบ้างดูก่อนอย่างแรกเลยโค้ดฮะนี่อันนี้โค้ดใหม่นะเอาไว้สุ่มได้นะครับนะ สุ่มstat นะ ครับแล้วก็นี่ทุกคนเห็นด้านขวาไหม นี่ ที่เก็บเผ่า ของโคตรดีนะครับก็ ที่เก็บเผ่านะสามารถเก็บเผ่าได้ตามชื่อเลยนะครับนะแล้วก็วิธีปลดล็อกช่องนะก็ใช้ส่วนของปลานะครับนี่ นะครับ แล้วก็โซล่านะก็ใช้ทั้งหมด3อันนะในการปลดล็อก2ช่องนะครับ ช่องแรกนะครับจะใช้แค่อย่างละ1นะช่อง2ใช้อย่างละ2นะครับนะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีส่วนของ stat ชุดเนอะเนี่ย มี buff ให้ชุดด้วยนะครับนะเอาล่ะต่อไปฮะจะเป็นส่วนของ จุดทำอาวุธคานากิกับอาริมะเนอะ สำหรับคานากิอาริมะนะครับไม่ต้องทำ quest แล้วนะครับนะคือไม่มี quest ทำแล้วใช้เงินแล้วก็ ใช้ของนะทำไปเลยนะครับนะแล้วก็ใช้เผ่าด้วยนะ ไม่ต้องมี quest แล้วนะครับทั้งคู่เลยนะครับประมาณนี้ อ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงครับมี teleport เนอะเดี๋ยวพาไปดู นะครับ teleport นะครับอยู่นี่เลยทุกคนเราสามารถ teleport ไปไหนก็ได้ ดีมากเดี๋ยวผม อย่างเช่นนะเดี๋ยวผมพาไปสุ่ม stat เนอะชุดเนอะซึ่งผมไม่มีแล้วหมดแล้วสุ่มหมดเกลี้ยงแล้ว นะฮะ นี่พาดู ก็อย่างแรกเลยนะครับอย่างนึงทุกคนดาบเนอะดาบเนี่ยมี buff มาใหม่นะครับอันนี้ จะมีในส่วนของ Perfect Change นะครับกับ Inferno นะมาใหม่นะครับนะสองอันนะเป็น Epic กับ Legend ต่อไปชุดทุกคนนี่ ปั๊บฮะ Berserker นี่ค่อนข้างจะ โหดเลยแต่ว่าผมใช้ได้นะแต่ว่ารับ damage แรงขึ้น 20% นะ ก็ค่อนข้างดีอยู่นะถ้าหาชุดดีได้ อ่ะประมาณนี้นะสำหรับ Berserker นี่ทุกคนมีหลาย buff เลยทุกคน อันนี้ผมยังไม่ได้เนอะก็เลยแบบรีวิวไม่ได้เลยนะฮะ Berserk ประมาณนี้ฮะต่อไปฮะตรงนี้เลย อันเนี้ยมันคือจะเป็นการลด damage เนอะเดี๋ยวถ้าชุดปกตินะครับอันนี้ชุดปกติจะเป็น F นะก็คือรับ damage แรงขึ้น 5% นะครับนะค่อนข้างแย่ แล้วก็ เดี๋ยวดูความฮาทุกคนเดี๋ยวดูความฮานะดูนี่ดิ ตลกโคตรตลกอะสุ่มอย่างอื่นไม่ได้สุ่มนี่ออกอันเลยแม่ง ก็คือกดไปครั้งเดียวนะแม่งได้มาก็เลย มันทำไมไม่รู้นะ โดยนี้นะครับการลด damage ทั้งหมด 25% นั่นก็คือถ้ามอนตีแล้วนะครับจาก 2-3 พันเนี่ยก็น่าลดไป 500-600 ก็ลดเยอะอยู่นะ ฮะเดี๋ยว test ดูก่อนทุกคนนี่เลยนะครับ นี่อันนี้ B นะลบ 10% มาเดี๋ยว test ดูดีกว่า นะครับเดี๋ยวเราไปที่เกาะ warp ไปกันได้หน่อยจะบินไปทำไมวะ เอาเป็นเกาะที่ test ง่ายสุดน่าเป็นเกาะ นี่ คากุระ โอเค เอ๊ะ โอ้ยโอ้อยู่ดีเกิดน่ะอะไรมัน ชุดอากาศะนะครับผมไม่สามารถ test ได้นะเพราะว่า มันรับ damage แรงขึ้น 20% เนอะเพราะเป็นของ Berserker นะครับนะอ่ะ เรามาใช้ในส่วนของ ธรรมดานะครับนี่เลย เดี๋ยวผมถือเครื่องเล่ข้างตัวด้วยนี่ฮะเอ้ยเอาอันนี้เหลือไหนดีวะอันไหนที่มันดีๆหน่อยอันนี้ legend นะ เดี๋ยวดูนะว่า damage เท่าไหร่ขออนุญาตหยิบเครื่องเลขสักครู่ เดี๋ยวประมวลให้ดูว่ามันเท่าไหร่นะรับ damage อาจจะไม่ได้เขียนลงเลยนะพูดเปล่าๆเครื่องเลขไหนวะ โอเคเจอละมา ก็มาธรรมดาปึ๊บ1798เอ๊ะใช่ป่ะแป๊บนึงนะขอทีหนึ่งไม่มั่นใจขอทีหนึ่ง1798ฮะอ่ะ1798นะสำหรับชุดกากๆอันนี้ อ๋อเอ้ยไม่ได้ผมเทไม่ได้ไม่ต้องเอาใหม่มาทุกคนอันนี้ถอดแล้ว ก็คือผมใช้เผ่ากูอยู่เนี่ยกูมันลด damage นะอันนี้ใช้เผ่านั่นละ อ่ะตีมา ปึ๊บ2115.7 2115.7ฟังเปล่าๆทุกคน ลบด้วย 5% นะครับ จะเหลือประมาณ 2,900 นะครับ29เขียน29แล้วนะอ่ะ2,900เนอะ อ่ะ แล้วก็เราใช้ชุดที่เป็น A ไหน A วะ A อ่ะนี่นะครับ คือ damage พื้นฐานที่เราจะรับนะก็คือ 2,900 นะอ่ะนี่ลบมาปึ๊บ ปั๊บ 1,500 ลดประมาณ500ทุกคน500เนี่ย500อ่ะเรามาดูชุดโหดกันดีกว่า <laughs> อันเนี้ย Triple S เนี่ย <laughs> มาดูชุด Triple S กันเดี๋ยวทุกคนลบ 25% เนี่ยเมื่อกี้ 1,500 นะอันนี้เท่าไหร่ 1,600 เอ๊ะ แปลกๆทำไมมัน เมื่อกี้ 1,500 ไม่ใช่เหรอวะปึ๊บ 1,600 แป๊บนะ 1,500 1,600 1,500 อันนี้ผมไม่ได้อ๋อไอชุดอนิเมะมันมีนี่ทุกคนนี่มันมีนี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะมันลด damage เข้ามาอันนี้ตอนนี้ เท่าไหร่ปึ๊บ1,700นี่รู้เรื่องนะครับลดค่อนข้างเยอะเลยทุกคนนะสำหรับชุดเนอะอันนี้ผมลืมดูนะทุกคนมันเป็นไอ้นี่นะ เนี่ยมันลด damage ที่เข้ามา 10% นะค่อนข้างแจ่มอยู่นะครับไว้แบบใส่แทง ตียาวเอาล่ะเรามารีวิวเทคของชุด สุดโกงอากาศะอันนี้ก่อนทุกคนที่ผมได้มาคือ Berserker นะฮะ แล้วก็ใช้เผ่ากูนะปึ๊บ เดี๋ยวเราพาไปดูความ เกรียนนะฮะและความโหดของมัน มันโหดยังไงสำหรับ combo นี้นะครับ ก็คือ combo อมตะขอเรียกว่า combo อมตะเลยนะฮะ ขออนุญาตเปิด shift lock ลืม ก็คานิกินะครับรู้ๆกันอยู่ เผ่าสามารถดูดเลือดได้นะบวก berserker ที่ดูดเลือดได้ทุกคนดูนะ ตีฮะ นี่ไม่เด้งเอามานี่ก็ได้ เบ่ง 3,200 3,200อันนี้เท่าไหร่ปึ๊บ 2,500ปรับ ให้ดูดิทุกคนดูเลือดดินะเดี๋ยวนะโดนตีไป ตีมาตีมาเจ็บจังเลยตีทีเดียวเบ่ง แล้วก็เบ่งเบ่ง ดูนี่ทุกคนนี่ไง skill V ไอ้ skill V มันดูแบบอย่างเยอะ แล้วมีลูกน้องมี Shadow Clone บึ้มบึ้มบึ้ม โอเคเรียบร้อยฮะ เป็นไงทุกคน โคตรจะโกง นะฮะอ่ะก็มีวันนี้นะสำหรับอัปเดตใหม่เนอะก็มีส่วนของที่บอกไปฮะ ทำโดยไม่ต้องใช้ quest แล้วก็มีเผ่าใหม่ teleport ใหม่เนอะเอ้ยไม่ใช่เผ่าที่เก็บเผ่าใหม่นะครับนะที่ teleport แล้วก็ stat ชุดเนอะซึ่งเดี๋ยวผมไปนั่งทำชุดอากาศนั่นแหละนะครับไปนั่งทำตรงนี้หน่อย นะท้ายมันดีอยู่เนี้ยมันก็ ง่อยหน่อยนะครับเดี๋ยวไปนั่งหาเพิ่มนะฮะอ่ะแล้วก็มีส่วน teleport นะโคตรชอบอันนี้ทุกคนแบบโคตรชอบ teleport รักเลยจุ๊บมั่วเลยเนี่ย นี่เครียดบินอ่ะละประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตใหม่เนอะก็สำหรับนี้มีมานี้ทุกคนเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับบาย